อายุเท่าไหร่กันคะเนี่ยเด็กๆ14อันนี้ BM นะคะ อันนี้ยามาฮ่านะคะ
มาเด้อค่ะผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนเด้อค่ะ ทุ่งนาจอนนี่มือปราบจ้า
เห็นผู้บ้านนะ
ผู้บ้านไทยผู้บ้าน
สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ มาดูความน่ารักของเสี่ยปุ๊นะคะ ถึงเราสิอ้วนๆแล้วคุยให้เด้อค่ะเด้อแต่เรากะตาฮักอยู่
ย่องใส่หัวซะเนาะ
นี่ค่ะกำลังทำกับข้าวให้น้องๆนะคะ นั่งสลอนสแลนถ่ายอยู่หนึ่งที่หาโต๊ะเอาทิ้งตรงนี้ก่อนก็ได้
แล้วขยะ
เออถังขยะฉันหน่อยไปตรงนู้นนี่ค่ะ สี่หาโตไปไหนอีกอ่ะอีก3โตนั่น มานั่งถ่ากิน เบิ่งเสียปูเรากำลังเฮ็ดกับข้าว ไปตลาดมาค่ะเมื่อกี้นี่ ลิ้นจะซื้ออุปกรณ์ เครื่องทุกอย่างที่ลิ้นมากินนั่นละ
ซื้อไปกินได้ท้อง
ก็มันแน่นอนอยู่แล้วหน้าที่ของเสี่ยปุ๊ก็คือ
คนนี้กิน
ซื้อข้าวให้ลูกให้เมียแล้วก็ให้หมาด้วยนะคะ เอาข้าวไปสีเลยนะเดี๋ยวหมาไม่มีข้าวกินนะเธอ
ซื้อเอาให้สีให้เจ๊
เอา ไปซื้อข้าวให้หมา
ซื้อมาหุงเอา เดี๋ยวบอกซะลง
ฮะ
ฉันจะบอกก็เลยนะฉันจะไม่ตากข้าวฉันจะขายให้หมด
เธอจะไม่ตากข้าวทำไมอ่ะ
ข้าวแล้วพี่สีนะซื้อแม่งกินรถ
ข้าเอาข้าวไปสีก็เลยว่าตากข้าว เอาก็ให้เขามาเอาก็ได้
ให้ใครอ่ะ
เออให้อันพ่อตีบไงมาเอาอ่ะ
บอกเขาที
เอาหมูยออุบลชิมนะแซ่บอยู่อ่ะ
กินตรงไปบอกเลยบอกข้าวลมโซ่ให้
เออฉันมีเบอร์อยู่
เหมือนสลมบอกผ้าเรามา
อ๋อ ใส่ยาเลยค่ะใส่ยา
หมูยอร้านนี้อร่อยมากครับ
ร้านไหนอ่ะ
ฟังเสือพือ
อ๋อร้านนั้นเหรอ ร้านที่ตรงข้ามกับหมอแนนเซเว่นใหม่อ่ะเหรออ๋อเธอเข้าไปซื้อเหรอเมื่อกี้เนี่ยมากินหน่อยดิ มาซิมเบิ่งหน่อยสิอันนี้อันละ50 บาทใช่ไหม
หมูยอแท้ครับไม่มีแป้งนะครับ
อันละ50 บาท2 ตัว 3 ตัว
มา หวาน
สวัสดีค่ะ <laughs> ตาเพิ่นมาเจาะน้ำบาดาลให้อ่ะค่ะ จ้าเพิ่นมาเจาะน้ำบาดาลให้ นี่ค่ะ ลิ้นกระเจาะเตรียมไว้ นี่แหละค่ะอุปกรณ์รถเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เจาะน้ำบาดาล เจาะลงตรงนี้ข้างๆบ้านนี่แหละค่ะ หมองนี่เนาะค่ะเนาะนี่เนาะที่หมายไว้เนาะ
วางแถวกองทรายนี่แหละครับเพราะว่าทางกองทรายเท่านี้ละ
นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ จ้าจ้า
ฟ้าน้ำโคกแดงๆนี่ละครับที่เจาะวางนี่ละ
ไปค่ะที่เจาะประมาณนี้แหละค่ะใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ ใส่เวลาเจาะโดนบ่คะประมาณ
ก็แล้วแต่ครับ2 มื้อ 3 มื้อก็คือว่าแล้วแต่น้ำเขาสิหลายนะ
อ๋อแล้วแต่อ๋อ
มันก็ส่วนมากก็บ่ค่อยง่ายปานนี้หรอกครับนี่แล้วน้ำหมู่นี่ถ้าบ่แม่นเจาะลื่นดี ถ้าเจาะลง20 30มันก็หลายมื้ออยู่
อ๋อ นี่แหละค่ะ จ้างอันบ้านเฮาธรรมดานี่แหละค่ะมาเจาะให้ แต่ยังมีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆอยู่จ้า ยังมีเรื่อยๆนะคะ ลิ้นสิพาไปเอาอันกระปุกกับน้องๆเมื่อนั้นลิ้นตำสมมาส่วนน้องๆทีมงานกิน ลิ้นสิพาไปเบิ่งนักท่องเที่ยวเพิ่นพากันมาหาไอ้จอนนี่มอไซค์คันใหญ่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวเอากล้องกัน โอเคเดี๋ยวเมื่อหน้าพี่ตำมาให้กินเพราะว่า เมื่อนั้นมันหน่อย <laughs> มื้อหน้าเด้อมื้อหน้า โอ้โหหนุ่มๆวันนี้หนุ่มๆว่างนะคะวันจันทร์ หนุ่มๆว่างน้องๆในทีมงานกับล้างานอยู่ค่ะมื้อนี้เป็นวันหยุดของหลายคน
เราไปกินแน่
เอมี่กินข้าวหรือยังเอมี่
กินแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้ก็ปากแดงสวยแท้
จ้า
โอ้ยกินนมมันได้เลยค่ะ
เบาหวานขึ้นจ้า
<laughs> มีอย่างแน่เนี่ยอันนี้อะไร
ยำ ยำรวมต้มยำรวมมิตร
ปาดกำลังร้อนๆเลยค่ะ
จ้า
เอมมี่คนสวยจะไปเสิร์ฟนะคะ
จัน มาเด้อค่ะผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนเด้อค่ะทุ่งนาจอนนี่มือปราบจ้า
โอ้เมื่อกี้นี่เห็นผู้บ่าวนะ
ผู้บ้านไทยผู้ว่า
โอ้นี่ค่ะเมื่อกี้ลินเห็นแวบๆขี่มอไซค์มา ลินเห็นขี่มอไซค์มาเมื่อกี้เพิ่นมาเป็นทีมงานค่ะ นี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นหนุ่มๆชอปเปอร์มาเมื่อกี้รถบิ๊กไบค์คันใหญ่ๆเลยค่ะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> นี่แหละค่ะ ลินจะพาไปเบิ้งมอเตอร์ไซค์ นี่ค่ะจะพาไปดูมอเตอร์ไซค์นะคะ สวัสดีค่ะ มาจากไหนเอ่ยเห็นแต่มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆเลย
ครับ
ขอนแก่นเหรอคะโอ้ยค่ะขอบคุณค่ะนี่นะคะ ทีมงาน มาจากขอนแก่นนะคะ มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆเมื่อกี้ลิ้นจะพาไปเบิ้ง เห็นได้ขี่ม้าเสียงแบบ ลิ้นไปเอากล้องอันนี้มาค่ะกล้องใส่ส้มตำมาตำมาให้น้องๆกินน้องๆเขาบอกว่าพี่ลิ้นตำมาหลายๆก็นี่เนี่ย เด็กๆก็มานะคะ นี่แหละค่ะมอเตอร์ไซค์มีแต่คันใหญ่ๆจะพาไปดู สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อใส่คันใหญ่ๆเด้อค่ะเด้อมาจากขอนแก่นผู้บ่าวขอนแก่นเด้นี่ ผู้บ่าวขอนแก่นมาเที่ยวที่ฟาร์มสเตย์นะคะ เห็นไหมเนี่ยมีแต่รถลาคันใหญ่ๆงามๆ โอ้ยแต่ตอนเป็นสาวลิ้นนี่ดูดะค่ะ แอบถ่ายแต่รถเพิ่นกับพอเด้อค่ะเด้อ มาจากขอนแก่น อุบลราชธานีหม่องเที่ยวหลายเด้อค่ะ เบิ่งรถเด้อค่ะเด้อลิ้นไห้เบิ่งรถ ผู้บ่าวเพิ่นเข้าไปทางไหนแล้วค่ะ ผู้บ่าวเจ้าของรถเขาเข้าไปข้างในแล้วนะคะ นี่นะคะ FC กับมาหาอาจารย์นี่นู่นฟังพุ่นค่ะ ฝั่งนู้นนะคะโอ้โหผู้บ่าวรถแห่ไม่ใช่ผู้บ่าวรถ บิ๊กไบค์รถแห่แล้วนะ <laughs> เบิ่งดูค่ะสวยไหมคะ สวยไหมคะป๊าดคันนี้จากแสนคะเนี่ย ยี่ห้อ BM คนเด้อนี่เด้อบ่ธรรมดาเด้เนี่ย อันนี้ BM นะคะ อันนี้ Yamaha นะคะ มีห่ออย่างแน่น่ะ อันนี้ก็ Honda อันนั้นก็สวย ป้าขามาลักเอา <laughs> โอ้โหอันนี้อย่างเท่เลยนะคะ อย่างเท่อย่างเท่อย่างเท่ มีแต่คันงามๆค่ะบ่มีโอกาสได้ขี่น้ำเขาดอกบ่มีวาสนา ได้ขี่เว็บร้อยค่ะ ลิ้นกะทิตำส้มไปให้น้องๆกินนะคะเด้อเพราะว่าเมื่อนั้นเอาไปให้น้องนั่น มันนั่นบ่หลายปานใด ก็เลยสิตำไปให้แล้วเมื่อนี้ ไปค่ะนี่เด้อค่ะลิ้นตำส้มแล้วลิ้นสิเอาไปให้น้องๆในฟาร์มสเตย์ เขาคอมา พี่ลิ้นตำมาให้หลายๆก็นี่แน่ <laughs> นี่เรียบร้อยแล้วค่ะนี่เด้อค่ะเอาไปหาหมองแจ้งๆก่อน แจ้งๆก่อนเด้อค่ะเด้อเห็นบ่เห็นสีสันบ่นี่ เมื่อนี้ลิ้นตำให้น้องทีมงานบาริสต้ากับฟาร์มสเตย์ครกนึงใหญ่ๆเลยค่ะเพราะว่าน้องๆเขาเรียกร้องมาอยากกินให้พี่ลิ้นตำมาหลายๆเพราะว่าทุกรอบอ่ะลิ้นตำมาค่ะลิ้นก็จะแบ่งไว้ไปกินน้ำแน่ค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าครกใหญ่อยู่ค่ะแต่ว่าแบ่งเป็นสองหม่องมันก็บ่พอกินกันเนาะเมื่อนี้ก็เลยจัดเต็มให้น้องๆเลยค่ะไปค่ะเอาไปให้เขาเขาคือสิพากันดีใจอยู่ดอกแต่ว่าเขาปุ้นนี่ คือหน่อยใช่ไหมให้น้องๆเอาเขาไปซื้อเอาเองนะคะเด้อในหมู่บ้านอันมีขายอยู่ลิ้นซื้อมาบ่หลายลิ้นบ่ได้ตั้งใจว่าสิตำให้เขากินนะแต่ว่ามื้อนี้ก็แบ่งให้กันกินไปค่ะไป เอาไปให้ก่อนเอาเบิ่งดูผู้สาวสาวซ้ำหน่อยมาจะใส่คะเนี่ย
มาแต่ตาสูงค่ะ
มาจะตานซุมพากันขี่มอไซค์มานี่บอกคะ
จ้ะ
สาวๆมาเที่ยวทุ่งนาฟาร์มสเตย์นะคะเอาซื้ออย่างแน่เนี่ยเอาแล้วแล้วแล้ว ชื่ออะไรบ้างคะ เอาเพื่อ FC ทั้งไอจอนนี่เพื่อน เนี่ยดูไว้นะเชนจังทันกับกล้วยอาจารย์โจ้นะคะผู้ใดอยากได้นางเอกมิวสิกเด้อ เสี่ยปูเด้อ ว่าเสี่ยนั่นไทยมิวสิกเพลงอยู่เนี่ย <laughs> น้องๆมาจากตาลสุมนะคะเอาไปโรงเรียนบ่คะมื้อนี้
บ่จ้ะ
มื้อนี้หยุดเนาะ นัดผู้บ่าวมาบ่เนี่ยเลยว่าพากันมาเล่นซื่อๆนี่ฮะ
บ่มีผู้บ่าวค่ะ
บ่มีผู้บ่าวโสดเนาะ
โสดนะคะเสียบค่ะเสียบ
เออ น้องแยมนะคะน้องแยมน้องอะไรบ้างคะเนี่ย
ใจเอ๋อ
ฮะ น้องอย่างก็
จอยเอ๋อ
จอยเอ๋อปาด <laughs> ซื้อแล้วก็เทได้เอาน้องอย่างแน่แล้ว น้องอะไรบ้างเนี่ยโอ้ยมี
ไอแอะแอะเหรอ
เออไผ่แอะมาให้มาลิ้นถ่ายรูปเนี่ยสงสัยที่เป็นรุ่นลูกนี่แหละค่ะน้องๆตรงนี้เอาถ่ายรูปหน่อยนะคะอายุเท่าไหร่กันคะเนี่ยเด็กๆ
ค่ะ
14โอ้รุ่นลูกอยู่ค่ะรุ่นลูกอยู่ได้อีกหลายคนอยู่ลิ้น นะคะใครอยากดูสาวๆก็มาดูช่องนี้นะคะช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ พี่เอาส้มตำไปให้ ทีมงานเขาก่อน น้องๆเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์นะจ๊ะ
ช่องอะไรนะคะ เมียเฉียบ
<laughs> เจลินเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์เด้อค่ะเด้อ อ่ะ ไปเที่ยวกันหรือยังเข้าไปทางไหนกันหรือยังคะ
อย่างก็มาหอด
จ้าจะเอาแต่งตัวงามก่อนผู้บ่าวอยู่ข้างไหนหลาย <laughs> น้องๆสาวๆเขามาเที่ยวฟาร์มสเตย์ค่ะ แต่ว่าเขาปุ่นบ่หลายพี่ซื้อมาบ่หลาย
น้ำยังบ่คะ
บ่เป็นหยังว่าเป็นหยัง แม่งให้อันไอ้นี่นะแต่น้อยเด้อต่ำมาหลายย่างหลายเลยมื้อเนี่ย จะกินแซ่บบ่แซ่บ
กินแล้วเขาเที่ยง พักก็มาให้ได้เย็นนี้เขาพูดบ่
ขอบคุณดอกบ่หลายดอกเพราะว่าพี่ซื้อมาบ่หลาย จ้าจ้าจ้ากินเลยค่ะให้น้องๆเด้อค่ะเด้อ